โฮ่วอี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง ดึงลูกศรวิเศษดอกหนึ่งออกมา เล็งไปที่พระอาทิตย์ ถ้าจับลั่วผินเนี่ยไปสู่เมืองบาดาลไปเป็นภรรยาของนายของเรา นายของเราคงต้องมีความสุข สองคนก็เลยมองหน้ากันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมประตูสวรรค์ถึงปิดไม่ให้พวกเราเข้า大家好สวัสดีครับทุกท่านครับ เกี่ยวกับตำนานของเทศกาลไหว้พระจันทร์ ใน EP ที่แล้วหงหล่าวซือได้เล่าถึงตอนที่โฮ่วอี้และฉางเอ๋อลงจากสวรรค์เพื่อมาปราบพระอาทิตย์ทั้ง10ดวง ซึ่งเป็นลูกโปรดของเทียนตี้และก็เทียนโฮหรือลูกโปรดของตี้จุนและก็ของชีเหอ ทั้งสองขี่เมฆลงจากสวรรค์มายังเมืองมนุษย์ เหยาตี้ซึ่งเป็นชนชั้นปกครองหรืออ๋องของชนเผ่าในสมัยนั้น เห็นโฮ่วอี้กับฉางเอ๋อลงมาจากสวรรค์รีบมาต้อนรับด้วยความนอบน้อม แล้วก็วอนขอว่าขอให้ท่านเทพสวรรค์ช่วยเรา กำจัดพระอาทิตย์10ดวงนี้กำจัดภัยที่มาเยือนประชาชนของเราด้วย แล้วก็พาโฮ่วอี้มายังที่ทำพิธีขอฝนอยู่ โฮ่วอี้ สาดส่องสายตาไปทั้งใกล้และก็ไกล ที่ไกลๆสิ่งที่มองเห็นก็คือว่า ผู้คนตายกันมากมาย มองมาที่ใกล้ๆผู้คนที่ตายบ้างและที่กำลังจะตายก็อีกมากมายเลย มองไปแล้วเปรียบเสมือนกับว่า ศพเหล่านี้ และก็ผู้คนที่กำลังจะตายเนี่ยเหมือนกับปลาที่อยู่ในแม่น้ำใหญ่ที่แห้งขอด บ้างก็ตายเกลื่อนกลาดไปแล้ว บ้างก็ดิ้นไปดิ้นมาอย่างทุรนทุราย แล้วก็พะงาบพะงาบเหมือนปลาที่กำลังจะสิ้นลมหายใจอะครับ แล้วก็มองไปยัง แท่นหิน ที่กำลังขอฝนอยู่ เห็นลั่วผินกำลังดีดคงโหวิงวอนขอร้องสวรรค์ให้ประทานสายฝน แล้วก็ไล่พระอาทิตย์10ดวงกลับคืนไป เธอดีดแล้วก็ร้องขออย่างอิดโรย โฮอี้มองไปเห็นสภาพที่น่าอนาจใจเช่นนี้ รู้สึกว่าทนไม่ได้ แหงนหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้าแล้วก็ชี้ไปยังพระอาทิตย์ พูดขึ้นมาว่า พระอาทิตย์ทั้ง10ดวง ท่านมีโทษมหันต์โทษนี้ยากที่จะให้อภัยได้10พี่น้องพระอาทิตย์ ซึ่งกำลังเที่ยวเล่นบนสวรรค์อย่างสนุกสนาน จู่ๆได้ยินเสียงก้องขึ้นมาจากโลกมนุษย์ หยุดแล้วก็หันมาถามกันว่า เอ๊ะ พี่ๆน้องๆได้ยินไหมว่าเหมือนกับโลกมนุษย์มีคนกำลังว่าเรา เราไปดูซิว่าเป็นใคร10พี่น้องก็เลยมองทะลุก้อนเมฆสาดส่องสายตาไปที่เมืองมนุษย์ และสิ่งที่เห็นก็คือโฮอี้กำลังชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็ตำหนิพระอาทิตย์อย่างหนัก พระอาทิตย์10ดวงโดยเฉพาะพี่ใหญ่รู้สึกโกรธกริ้วมาก พูดเสียงดังลงมาจากชั้นเมฆว่า เจ้ามนุษย์ผู้ต่ำช้า เจ้าคือผู้ใดบังอาจใช้กริยาท่าทางเช่นนี้พูดจากับพวกเรา โฮ่วอี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง ดึงลูกศรวิเศษดอกหนึ่งออกมา เล็งไปที่พระอาทิตย์ เตรียมที่จะแผลงศรออกไป ฉางเอ๋อเห็นท่าทางไม่ดี รีบห้ามสามีตัวเองเอาไว้พร้อมกับพูดว่า ท่านอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งโกรธกริ้วอย่าเพิ่งวู่วาม ท่านลองคิดดูดีๆนะว่าพระอาทิตย์10ดวงนี้คือใคร พระอาทิตย์10ดวงนี้ก็คือลูกรักของเทียนตี้และเทียนโฮ ลูกศรวิเศษนี้เมื่อยิงออกไปสามารถปลิดชีวิตของพวกเขาได้ และเมื่อเกิดการสูญเสียชีวิตขึ้นมา เราจะไปรายงานให้เทียนตี้เทียนโฮทราบได้อย่างไรว่าเราได้ฆ่าลูกทั้ง10ไปแล้ว สู้เราใช้คำพูดดีๆใช้เหตุผลเกลี้ยกล่อมพวกเขาจะดีกว่าไหม โฮอี้ก็เลยบอกว่าที่พูดมามีเหตุผลดีเอาละจะลองใช้เหตุผลคุยกับพวกเขาดู ว่าและโฮอี้ก็มองไปที่พระอาทิตย์10ดวงพร้อมกับพูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่า เราคือเทวทูตสวรรค์ ท่านเทียนตี้ส่งเรามาเพื่อที่จะประกาศให้ท่านทั้ง10ทราบว่า กฎสวรรค์มีอยู่ว่า หากพระอาทิตย์1ดวงออกมาทำหน้าที่โคจรบนท้องฟ้าอีก9ดวงจะต้องพักผ่อน นี่คือกฎสวรรค์ห้ามทำผิดห้ามละเมิดเด็ดขาดเพราะนี่คือกฎสวรรค์พระอาทิตย์พี่ใหญ่ ฟังแล้ว รู้สึกแปลกใจมากคำก็กฎสวรรค์สองคำก็กฎสวรรค์เอะอะก็กฎสวรรค์เอ๊ะมนุษย์ที่ไหนมารู้จักกฎสวรรค์ดีขนาดนี้ก็เลยถามขึ้นมาว่า เจ้าคือผู้ใด ริบังอาจใช้คำว่ากฎสวรรค์กับพวกเรา โฮอี้ก็เลยตอบขึ้นมาว่า ข้าคือเทพทหารบนสวรรค์นามว่าโฮอี้ พี่ใหญ่ก็เลยหันมาหาน้องๆอีก9คนถามขึ้นมาว่า พี่น้องทั้งหลาย เคยได้ยินไหม บนสวรรค์มีทหารที่ชื่อว่าโฮอี้ พี่รองก็เลยพูดขึ้นมาว่า รู้สึกว่า ในกองทัพสวรรค์น่ะ จะมีนายทหารที่เก่งกาจในเรื่องของการยิงธนูนายหนึ่งชื่อว่าโฮอี้แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเป็นทหารแบบปลายแถวหน่อยหนึ่งนะ พี่ใหญ่ฟังพี่รองตอบเสร็จหัวเราะชอบใจขึ้นมา นึกว่าใครซะอีก ที่แท้ก็คือเป็นตัวทหารตัวน้อยๆที่เป็นขี้ข้ารับใช้อยู่ข้างๆพ่อเรานั่นเองโธ่อย่าไปถือสาเลยอย่าไปสนใจเลยปะพี่น้องทั้งหลายเราไปเที่ยวกันต่อ พอพูดอย่างนี้ปุ๊บก็หันหลังก็จะเดินทางต่อละ โฮ่วอี้รีบห้ามปรามเอาไว้เลยบอกว่าในเมื่อ ข้าได้รับบัญชาสวรรค์มา จะปล่อยให้ท่านทำตามอำเภอใจไม่ได้ ขอให้พวกท่านรีบกลับไปยังที่มาของท่านนั่นก็คือทะเลตงไห่และกลับไปอยู่บนต้นฝูซังชู่ของท่านมิฉะนั้นอย่ามาตำหนิข้าอย่ามาโทษข้าที่ใช้กฎสวรรค์จัดการกับท่าน โอ้คำว่าใช้กฎสวรรค์เนี่ยถือว่ารุนแรงเลยทีเดียว พี่รองฟังเสร็จปุ๊บไม่พอใจ พี่รองก็เลยบอกว่า จงฟังให้ดี คำว่ากฎ ก็คืออำนาจบารมี ของผู้มีอำนาจการปกครอง บนท้องฟ้าบนสวรรค์มีกฎ กฎสวรรค์อยู่ในมือของจักรพรรดิผู้ปกครองสวรรค์นั่นก็คือเทียนตี้ ในผืนแผ่นดินในโลกมนุษย์ในทุกๆประเทศเขามีกฎ กฎนั้นอยู่ในมือของจักรพรรดิผู้ปกครองแผ่นดิน ในบ้านมีกฎ กฎอยู่ในมือของผู้ซึ่งเป็นพ่อแม่ เจ้าเป็นเพียงแค่ ระดับทาส ทาสที่รับใช้พ่อของเรา เจ้ามีหน้าที่เพียงแค่รักษากฎเคารพกฎ ทำตามกฎแต่เจ้าไม่มีอำนาจที่จะมาใช้กฎกับพวกเรา โฮอี้ฟังเสร็จปุ๊บ เกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างฉุนเฉียว บอกว่านี่คืออะไร นี่คือลูกศรวิเศษ ลูกศรวิเศษนี่แหละคือหลักฐานที่ว่าข้าได้รับบัญชาสวรรค์และมีสิทธิ์ที่จะมาจัดการกับท่าน พระอาทิตย์ทั้งหลายได้ยินก็เลยถามขึ้นมาว่าแล้วเจ้ากล้ายิงไหมล่ะ โฮอี้ตอบว่าจะมีอะไรไม่กล้า งั้นจงระวังตัวให้ดีว่าแล้วก็จะยิงไป ฉางเอ๋อรีบห้ามเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้หันไปหาพระอาทิตย์10ดวงแล้วก็บอกว่า พระอาทิตย์ทั้ง10ดวงจงฟังข้าให้ดี ท่านคือลูกโปรดของเทียนตี้กับเทียนโฮ ท่านมีหน้าที่ ที่จะส่องแสงสว่างนำเอาความอบอุ่นมาสู่โลกใบนี้ท่านมีหน้าที่หล่อเลี้ยงชีวิตในโลกนี้ท่านไม่มีหน้าที่ที่จะทำลายชีวิตบนโลกนี้ ท่านดูสิเมื่อพระอาทิตย์หนึ่งดวงออกมาสร้างประโยชน์สุขแก่สรรพสัตว์ แต่เมื่อพระอาทิตย์10ดวงออกมาอย่างเงี้ยมันทำให้ ผู้คนสรรพสัตว์เนี่ยตายกันเยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นผู้ซึ่งเป็นเทพผู้ซึ่งอยู่บนสวรรค์น่าจะมีจิตใจที่ มีความปราณีมีความเมตตา นี่คือสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นอยากจะขอให้ท่านเนี่ยรักษากฎสวรรค์ นะแล้วก็กลับไปสู่ตรงไหของท่านให้มีเพียงแค่พระอาทิตย์หนึ่งดวงโคจรต่อวันก็เพียงพอ พอฉางเอ๋อใช้เหตุผลในการเกลี้ยกล่อมพระอาทิตย์10ดวงเสร็จ เหยาตี้อีกทั้งประชาชนทั้งหลายที่กำลังขอฝนอยู่ก็เลยขอให้พระอาทิตย์10ดวงรีบกลับไปเถอะ และก็พระอาทิตย์นะครับดวงที่10ซึ่งเป็นน้องเล็กก็เลยบอกว่าพี่ๆทั้งหลาย เรากลับไปกันดีกว่าเรากลับไปดีกว่าก็คือว่าเรากลับไปตรงหายของเราดีกว่านั่นเอง พี่ใหญ่บอกว่าไม่ อยากกลับเองอ่ะพี่น้องทั้ง9เราไปเที่ยวกันต่อ ทีนี้พออย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าการตักเตือน จะใช้เหตุผลจะใช้คำพูดดีๆเนี่ยบอกก็ไม่รับฟัง ดังนั้นแล้วโฮ่วอี้จึงบอกว่า หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้เลยดูสิคนจะตายกันหมดแล้ว ท่านรีบกลับไปไม่งั้นเดี๋ยวข้าจะจัดการ พอโฮ่วอี้เนี่ยพูดคำนี้จบปุ๊บ พระอาทิตย์ทั้ง10ก็เลยไม่พอใจ ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ดูสิเขาใช้คำพูดขู่เข็นเราขนาดไหน เราไม่ได้กลัวเลยมาพี่น้องทั้งหลายเรามาแผลงฤทธิ์กันเลยเรามาแสดงเรามาเปล่งแสงเราเปล่งความร้อนกันเราอย่างสุดๆเลยเพื่อที่จะฆ่าเจ้าโฮ่วอี้นี้ให้ได้ ปรากฏว่าในขณะที่พวกเขาเปล่งแสงสุดๆนะครับแน่นอนครับโอ้โหก็มีผู้คนล้มหายตายจากอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่ พระอาทิตย์10ดวงก็หัวเราะขึ้นมาอย่างสะใจว่า <laughs> เห็นไหมนี่คือฤทธิ์ของพวกเราถ้าพวกเราเนี่ยแผลงฤทธิ์กันสุดๆมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น โฮอี้กับฉางเอ๋อทนไม่ได้แล้ว ก็เลย พูดอีกครั้งหนึ่งว่าจะกลับหรือไม่กลับ พระอาทิตย์10ดวงบอกว่าไม่กลับ โฮอี้ก็เลยบอกว่างั้นท่านเตรียมตัวให้ดีข้าจะยิงแล้ว ว่าแล้วโฮอี้ก็เลยแผลงลูกศรออกไป ยิงไปที่พระอาทิตย์ดวงที่เป็นพี่ใหญ่ครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มีพระอาทิตย์ดวงหนึ่งร้องขึ้นมาอย่างเจ็บปวด แล้วก็ล่วงลงมาจากฟากฟ้า ในขณะที่ล่วงลงมากระทบกับผิวดินพร้อมกับลูกศรที่ปักอก พระอาทิตย์ดวงนี้กลายเป็นซันจูจินอู ซันก็คือ3จูก็คือขา จินก็คือทองหรือทองคำอูมาจากคำว่าอูยาก็คืออีกา สรุปแล้วพระอาทิตย์ดวงแรกพี่ใหญ่ที่ตกลงมาเนี่ยก็คือกลายเป็นอีกาขนทองสามขา ฉางเอ๋อทุกคนต่างก็พูดขึ้นมาว่าโอ้ ซันจูจินอู นั่นก็คืออีกาขนทองสามขา ที่แท้ก็คือ เป็นดวงวิญญาณที่แท้จริง เป็นร่างแท้ของพระอาทิตย์ครับ ร่างแท้ของพระอาทิตย์ก็คืออีกาขนทองสามขา ดังนั้นแล้วถ้าหากเราไปดูนะครับ ใน ภาพวาดสมัยก่อนเราจะเห็นเลยนะครับว่าในพระอาทิตย์นะครับเขาจะวาดรูปของอีกาสามขาอยู่นะครับ ดังนั้นอีกาสามขาเท่ากับพระอาทิตย์ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้เอาไว้ตอนท้ายถ้าหงเหล่าซือไม่ลืมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมพระอาทิตย์ถึงมีสิทธิ์ที่จะเป็นอีกาได้อีกาขนทองสามขานะครับ แล้วในขณะที่พระอาทิตย์ดวงแรกตกลงมาปุ๊บ โฮอี้ไม่ยั้งแล้วทีนี้ เล็งดวงที่2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ยิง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 ออกมาพระอาทิตย์ก็ค่อยๆล่วงจากฟากฟ้าลงมาทีละดวงทีละดวงแล้วดวงที่2 3 4 5 6 7 8 9ล่วงลงมาหมดแล้ว แล้ว โฮอี้ก็ ไปล้วง ลูกศรวิเศษดอกที่10แต่ปรากฏว่าเอ้าลูกศรดอกที่10หายไปไหนล้วงยังไงก็ไม่มี ปรากฏว่าฉางเอ๋อน่ะ แอบเอาลูกศรดอกที่10ไปแล้ว บอกว่า ดอกที่10ใช้ไม่ได้พระอาทิตย์ดวงที่10ยิงไม่ได้ซึ่งในขณะที่พูดอยู่นะครับพระอาทิตย์ดวงที่10กำลังขอชีวิตอยู่ ท่านโฮอี้ไว้ชีวิตข้าด้วยท่านโฮอี้ไว้ชีวิตข้าด้วยข้ากลัวแล้วน้องเล็กสุดนะครับกลัวกลัวเลยกลัวสั่นเลย อ่าฮะทีนี้ทุกคนก็เลยมาขอชีวิตของพระอาทิตย์ดวงที่10บอกว่า พระอาทิตย์10ดวงออกมาพร้อมกัน ก็คือเป็นภาพของการทำลายเลยทำลายสรรพสัตว์สรรพสิ่งเลยในโลกมนุษย์ แต่ถ้าหลงเหลือไว้1ดวงนะครับพระอาทิตย์ดวงสุดท้ายเนี่ยก็จะหล่อเลี้ยงสรรพสัตว์และสรรพสิ่งดังนั้นดวงนี้ยิงไม่ได้ โอเคในเมื่อทุกคนพูดจามีเหตุผล โฮอี้ก็ยอมรับฟัง ก็เลยเตือนว่า จงฟังไว้ พระอาทิตย์ดวงสุดท้ายที่รอดชีวิตไป ขอสั่งให้เจ้าณบัดนี้เป็นต้นไป ให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดต่อกฎสวรรค์ แล้วรีบกลับไปตรงไห่ของท่าน จากนี้ไปห้ามละเมิดกฎ แล้วก็จงทำหน้าที่นี้อย่างไม่บกพร่อง พระอาทิตย์ดวงที่10ก็บอกว่ารับทราบรับทราบข้าจะทำตามกฎสวรรค์และทำตามคำสั่งของท่าน แล้วพระอาทิตย์ดวงที่10ก็ กลับไปยังตรงไห่กลับไปยังต้นฝูซังชู่ และในขณะที่กลับไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าฝนตกลงมาอย่างหนักเลยฝนตกลงมาอย่างหนัก พื้นแผ่นนี้ก็เกิดความชุ่มฉ่ำขึ้นมาแล้วทุกคนก็โอ้ ร้องกันอย่างมีความสุขร้องเพลงเต้นรำกันอย่างมีความสุขที่ในที่สุดฝนก็ตกในที่สุด ผู้คนก็เอาภาชนะ รองรับน้ำฝนเอาไว้นะครับแล้วก็บอกว่าขอบคุณสวรรค์ที่ประทานน้ำฝนนี้แก่เรา งั้นดังนั้น น้ำฝนนี้พวกเราขอน้อมคารวะต่อสวรรค์นะครับว่าเสร็จแล้วก็ สาดน้ำเนี่ยขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับเป็นการแสดงถึงความดีใจและก็สำนึกในบุญคุณของสวรรค์ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้น เหยาตี้ผู้ปกครองประชาชนอยู่ ในยุคสมัยโบราณของจีนนะครับ ผู้ซึ่งเป็นชนชั้นปกครองเขาจะมีคุณงามความดีและมีคุณธรรมอยู่ข้อหนึ่งนั่นก็คือว่าถ้าเห็นผู้ใดมีความสามารถมากกว่าตัวเรามีคุณธรรมสูงกว่าตัวเราเราพร้อมที่จะสละตำแหน่งของเราให้เขาขึ้นมาปกครองแทนเรานะครับนั่นก็คือเกิดการสั้นร่างขึ้นมา สั้นร่าง มันเป็นแบบธรรมเนียมที่ดีมากที่ปฏิบัติกันในสมัยโบราณนะครับเขาไม่ได้ยึดถือกับอำนาจหรือตำแหน่งเห็นคนที่มีความสามารถมากกว่าเราเก่งกว่าเราพร้อมที่จะสละตำแหน่งให้เขาขึ้นมา ดูแลประชาชนแทนเรา แต่โฮอี้ก็ปฏิเสธไปครับโฮอี้บอกว่าโฮอี้มาทำหน้าที่ จาก โดยที่ว่าเทียนตี้นะครับรับสั่งมาในเมื่อตัวเองปฏิบัติหน้าที่สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับก็ต้องกลับสู่สวรรค์ ดังนั้นก็คือคงจะต้องทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วล่ะ ว่าแล้วก็คือขอกล่าวลาทุกคน แล้ว โฮอี้กับฉางเอ๋อก็อำลาเหยาตี้และทุกๆคนแล้วก็ขี่เมฆกลับสู่สวรรค์ เราซื้อขอพักโฮอี้กับฉางเอ๋อไว้ก่อน ทีนี้จะมากล่าวถึงตอนที่ว่าฝนตก ฝนก็ตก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 พื้นแผ่นดินโลกมนุษย์ก็ชุ่มฉ่ำขึ้นมาเย็นสดชื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อตอนนี้ความร่มเย็นคืนมาสู่โลกมนุษย์แล้ว สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือว่าเหอปัวผู้เป็นเจ้าคงคาที่สถิตอยู่ที่แม่น้ำฮวงโหจำได้ไหมครับ ที่บอกว่า ตัวเองโดนแผดเผาซะจนแบบทนไม่ได้ก็เลยหนีขึ้นไปบนสวรรค์และโดนโฮอี้จับไปพบกับตี้จุนไง นะฮะและบอกว่าดูสิข้าเนี่ยโดนไหม้เกรียมเลยหลังข้าเนี่ยโดนไหม้เกรียมนะครับ ก็คือเหอปัวนั่นแหละครับ เหอปัว เห็นน้ำในแม่น้ำขึ้นสูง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 ว้ามีความสุขมากเลยตอนนี้ในที่สุดฝนก็ตกแล้วก็น้ำในแม่น้ำก็กลับคืนมาแล้วก็เลยมีคำสั่งให้ ลูกสมุนทั้งหลาย ก็คือกองทัพของเขาที่อยู่ในน้ำก็คือพวกกุ้งหอยปูปลาทั้งหลายนะครับบอกว่าเอาละตอนนี้ความสงบสุข กลับคืนมายังเมืองบาดาลของเราแล้ว ข้าขอสั่งให้พวกเจ้าไปเตรียมอาหารเลิศรสมาให้ข้าไปหาสุราดีๆมาให้ข้าแล้วไปสรรหาหญิงงามมาให้ข้าด้วย พวกกุ้งหอยปูปลาทั้งหลายได้รับคำสั่งเสร็จแล้วก็ขึ้นมาบนบกกำลังมองหา บ้างก็ไปจัดหาอาหารบ้างก็ไปหาสุรา และแล้วมีกลุ่มหนึ่งก็ไปเห็นนางงามนางหนึ่งนั่นคือลั่วผินครับ รู้สึกว่าสวยงามมาก บอกว่าถ้าจับลั่วผินเนี่ยไปสู่เมืองบาดาลไปเป็นภรรยาของนายของเรา นายของเราคงต้องมีความสุข แน่นอน ดังนั้นก็เลยไปจับลั่วผิน ไปยังเมืองบาดาล เหอปัวเห็นโฉมงามของลั่วผิน นางงามผู้ซึ่งขอฝน โอดีใจมากเลย ในที่สุดก็ได้นางมาเป็นภรรยา นี่ก็คือ เรื่องของเหอปัว เจ้าคงคาผู้ดูแลแม่น้ำฮวงโหกับ ลั่วผินผู้ซึ่ง ดีดคงโหและก็ขอฝนนะครับ กลับไปยังโฮ่วอี้ แล้วก็ฉางเอ๋อของเรา พวกเขาสองคนก็ขี่เมฆกลับสู่สวรรค์ และแล้วก็มาถึงสวรรค์ พวกเขาทอดสายตาไป รู้สึกว่า ดีใจมากเลย ตัวเองกลับมาครั้งนี้พร้อมกับชัยชนะ เพราะว่าเห็นเซียนทั้งหลายเนี่ยเดินเป็นขบวนนะครับ มองไกลๆก็เห็นเซียนทั้งหลายเดินเป็นขบวนผ่านไป ก็เลยเข้าใจว่าเซียนทั้งหลายมาต้อนรับชัยชนะของตัวเองที่กลับสู่สวรรค์ เซียนทั้งหลายกำลังมาต้อนรับ แต่ลืมมองดูชัดๆว่าเซียนเหล่านั้นน่ะ สวมชุดอะไรอยู่ ชุดขาวครับ ชุดไว้ทุกข์ แล้วพอมาถึงสวรรค์ ที่ประตูหนานเทียนเหมินก็คือประตูทางใต้ของสวรรค์นะครับ มันเป็นประตูที่เทวดาเข้าออก ต้องเข้าออกทางทิศใต้ เรียกว่าหนานเทียนเหมิน พอมาถึงหนานเทียนเหมินปุ๊บ ปรากฏว่า ประตูสวรรค์ปิดอยู่ ปิดสนิทเลย แล้วเกิดความรู้สึกแปลกใจว่า อ้าว แล้วนายทหารที่รักษาประตูสวรรค์ไปไหน ทำไมประตูสวรรค์ถึงปิด แล้วเอ๊ะ เราได้ยินเสียงอะไรนี่ น่าจะเป็นเสียงดนตรีที่ ประกาศชัยของเราต้อนรับการกลับมาของเราไหม ฟังดูดีๆ ไม่ใช่เลย มันเป็นดนตรีที่แสนเศร้า ที่แว่วมาจากตำหนักข้างใน สองคนก็เลยมองหน้ากันว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมประตูสวรรค์ถึงปิดไม่ให้พวกเราเข้า จะเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองครับ ฉางเอ๋อกับโฮอี้ สุดท้ายแล้ว ความดีความชอบของเขา จะได้รับการเห็นดีเห็นชอบจากเหล่าเซียน และก็ตี้จุนหรือไม่ หรือพวกเขาจะต้องเจอกับโชคชะตาอีกแบบหนึ่ง เอาไว้หงเราจะเฉลยใน EP 3 ครับ แต่ก่อนที่จะจบในวันนี้ อยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ว่า ทำไมพระอาทิตย์ ถึงเป็น อีกาขนทองสามขา ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ถ้าเราไปอ่านดูในคัมภีร์ซานไห่จิงซึ่งมีบันทึกนะครับอย่างละเอียดเลย ว่าในภูเขาในน่านน้ำทั้งหมดในผืนแผ่นดินจีนเนี่ยมีสัตว์นะครับที่แปลกๆประหลาดๆยังไงบ้างชื่ออะไรบ้างนะครับมีเอกลักษณ์ยังไงมีนิสัยยังไงชอบอะไรกลัวอะไร และในนั้นน่ะมันจะมีบันทึกเนี่ยครับตำนานเกี่ยวกับ เหล่าเทพไว้ด้วยอีกทั้งเหล่าปีศาจเลยแหละครับ พูดถึงตี้จุนปุ๊บ พูดถึงตี้จุนปุ๊บในซานไห่จิงก็จะกล่าวเอาไว้ว่าตี้จุนที่จริงน่ะ ก็คือ จักรพรรดิสวรรค์ ผู้ซึ่งมีศีรษะเป็นนก แล้วบนศีรษะที่เป็นนกนั้นน่ะ มีเขา ร่าง ดูจากอักษรโบราณแล้วเหมือนกับลิง แล้วก็มีเพียงแค่ขาเดียว แล้วในมือเนี่ยถือไม้เท้า นี่ก็คือภาพของตี้จุนหรือเทียนตี้ ในที่เขียนเอาไว้ในคัมภีร์ซานไห่จิง แล้วตี้จุนยังชอบลงมาจากสวรรค์ครับ แล้วลงมาเล่นกับพวกนกห้าสี เห็นไหม ตี้จุนจะสนิทมากและก็รักพวกนกมากเลย จะสังเกตว่าตี้จุนเองก็มีศีรษะเป็นนก แล้วก็จะสนิทมากกับเหล่านกทั้งหลาย ดังนั้นไม่เป็นที่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกของตัวเองพระอาทิตย์10ดวงนะครับดวงวิญญาณที่แท้จริงนั้นถึงเป็น อีกา ขนทอง3ขา นี่คือสิ่งที่หงหล่าซืออยากจะเฉลยณตอนท้ายของ EP 2 ครับ ก่อนจบ EP 2 ในวันนี้หงหล่าซืออยากจะเชิญชวนทุกๆท่านลองมาตอบคำถามของหงหล่าซือเพื่อร่วมสนุกกันดีไหมครับ จะพิมพ์เป็นภาษาจีนก็ได้จะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ตอบหงหล่าซือมานะครับว่า หญิงงามผู้ซึ่งดีดคงโหขอฝนแล้วโดนพวกสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลาและก็เหอปัวจับไปที่เมืองบาดาลนั้นน่ะชื่อว่าอะไร ดีไหมครับ พิมพ์เป็นภาษาจีนมาก็ได้จะพิมพ์เป็นภาษาไทยมาก็ได้มาร่วมสนุกกันครับถ้าทุกท่านคิดว่าตำนานที่หงหล่าซือเล่าให้ฟังนี้มีสาระมีประโยชน์และก็สามารถเสริมความรู้ให้ท่านได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วย และกด subscribe ที่ Channel ของหงหล่าซืออีกทั้งกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ยามหงหล่าซืออัปเดตความรู้ท่านจะได้ไม่พลาดครับ พบกับหงหล่าซือในตำนานเกี่ยวกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ใน EP 3 ครั้งต่อไป我们下次再见。